สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาที่เกมโชคลาภแห่งคเนศหรือว่า Ganesha Fortune เหมือนเดิมนะคะ ตามเกมนี้แบบกระหน่ำ summer sale มากๆเลย เอออะเดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้กันที่ bet ห้าสิบบาทแล้วกันนะวันนี้นะคะ ยังไม่ซื้อฟรีเกมนะคะ ยังไม่ซื้อฟรีเกมจะปั่นดูหน้าเกมก่อน ถ้าแบบว่ามัน work มันปัง เดี๋ยวเราจะลองซื้อฟรีเกมให้ดูด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอตั้ง auto ไป แปดสิบรอบเลย เดี๋ยวค่อยกดหยุดเอาเนาะ เออ อะ อืม ช่วงนี้ไหลนะคะ ไหล ไหลทิ้ง <laughs> พี่บังไม่มาเท่าไหร่นะคะ ไม่มาเท่าไหร่ แต่มีบางวันที่ได้เยอะจริงๆก็มีนะคะ กับบางวันที่ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยก็มี มันก็จะเป็นอยู่ที่ว่าเราเล่นช่วงเวลาไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ วันนี้ อืม เออเนี่ยดูหน้าเกมดีนะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจะลองซื้อฟรีเกมด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อมา เอ่อ หลายวันแล้วเหมือนกัน เล่นแล้วมัน มันเข้าบางที combo นอกนะคะ หรือว่าเข้าฟรีเกมเองบ่อยนะ ใครที่อยากตามสามารถตามกันได้นะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ใครอยากแบบว่า เอ่อ ถ้าด่าหรือว่าอะไรกันก็ขอเบาๆนะคะ ขอเบาๆ อย่า อย่าทำรุนแรงกับเราเลย <laughs> อ่ะ เหลือ สี่พัน เหมือนเดิม อุ้ยพี่บัง นี่แถวแรก โอ้มานะคะ มาได้หกร้อยบาท นี่ยังได้ต่อนะ คอมโบดี อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยสิบบาทนะคะ คอมโบดีแบบนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะหยุดลองซื้อฟรีเกมแล้วกัน โอ้ยแต่ว่าตรงนี้มาพอดีเลยเนาะ อู้สิบ สองร้อยสิบห้าบาท อู้ยังได้บังต่ออีกห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเล่นเกมนี้ที่ไรแล้วแบบต้องร้องเลยนะ ก็คือแบบว่ามันได้บ่อยนะ โอ้โห เมื่อกี้หนึ่งพันสามร้อยนะคะ อืม สองพันแปดร้อยสิบห้าหน้าเกมดีมาก หน้าเกมดีมาก เดี๋ยวขอซื้อฟรีเกมหน่อยละกัน มา bet ห้าสิบบาท สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มา เริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ จริงๆแล้วได้กำไรแล้วนะคะ เมื่อกี้ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะ ก็อยากจะลองซื้อฟรีเกมให้ทุกคนได้แบบว่าดูนะว่า เอ่อ ตัดสินใจว่าอยากจะไปซื้อหรือเปล่านะคะ ก็รีวิวกันไป โอ้โห เวลาเข้าทีไรนี่ตัวคูณเขาแบบ work มากนะจริงๆเกมเนี้ย แต่วันนี้เหมือนจะแบบว่าเงียบจัง ได้ไหม ไม่ได้ห้าร้อย โอ้ยพัน อีกหนึ่งรอบฟรีนะเนี่ย เออ ไม่ combo ต่อเลยนะคะ เราซื้อไปสามพันนะเนี่ย โอ้โห อยู่ในความเสี่ยงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงก็คือเราซื้อไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ทั้งที่แบบว่าได้กำไรไปแล้วนะเมื่อกี้นะ แล้วก็ไม่ยอม ไม่ยอมหยุดนะคะ แล้วเลือกซื้อฟรีเกมอ่ะ เห็นว่าหน้าเกมมันดีใช่ไหม <laughs> วันนี้อย่าซื้อฟรีเกมนะ อ่ะเล่นปั่นนอกดีกว่า ขอเก็บยอดไว้ที่ ห้าพันสองร้อย แล้วกัน เพราะว่าเราก็จะได้กำไรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะวันนี้เนาะ โอ้โห ไม่น่าเลยเสียดายมาก โอ้โห ซื้อ สามพัน ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นที่เดียวกันหรือว่าอยากตามก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำจริงๆเราสามารถเก็บยอดได้นะ วันละนิดวันละหน่อยวันละร้อยสองร้อยถ้าได้แล้วก็รีบถอนเลยนะคะ ก็เก็บยอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ